ดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกม Subway Surf นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับ แต่พี่ยังไม่ได้อัปเดตนะ แต่พี่รู้อยู่ว่ามันได้มีการอัปเดตแล้ว แต่พี่ยังอัปเดตไม่ได้อะ เออ ใช้ตัวหุ่นยนต์ เมื่อเมื่อกี้เล่นเกมกรณีภาคสองนะครับ อัดคลิปแต่ว่าผิดพลาดนะ กลัว กลัวจังเลยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ ได้เงินเก้าแสนจะได้แค่ของขวัญอันนั้นหน่อยนะ อุ้ยน้อยมาก ได้อันแค่กล่องเดียว กล่องเดียวมันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเป็นกล่องที่สองหนึ่งล้านห้าแสนเยอะเกินไปเปล่า ใครจะไปเก็บไว้อะ หรือว่าเราต้องมีเงินหนึ่งล้านห้าแสน ถ้านั้นได้อยู่ จืดอู้ จริงๆแล้วพี่ได้เล่นมานานมากมาก แต่นานแค่ไหน ก็หนึ่งปีที่แล้วอะ แค่หนึ่งปีที่แล้วนึกว่านาน <laughs> หรือสองปีที่แล้วก็ไม่รู้ โหลดมานานมากเลยอะ ถ้าจะนานที่สุดนะ หนึ่งปีหกเดือนหนุนหกหกเดือนคือครึ่งปีแล้ว เพราะว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนใช่ไหม เพราะว่าหกบวกหกเป็นสิบสอง ใช่ไหม แล้วครึ่งเดือน ไม่ใช่สิ ครึ่งปีก็มีหกเดือน พี่รู้อยู่นะคะว่ามีเกมแกรนนี่ภาคสี่ แต่ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ต้องผ่านทุกคนอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันมีตั้งแต่เก้าเดือนที่ผ่านมา มีตั้งแต่เก้าเดือนที่ผ่านมาเลยนะ นานมาก แปลว่าครึ่งปีสามเดือน ครึ่งปีสามเดือน โอ้ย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  หรือไม่ก็เก้าเดือนนี่แหละ แต่ตอนนี้ไปให้ไกลที่สุดตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งแสน นี่จะได้ห้าหมื่นนะ น่าจะใช้ดาวมากกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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 เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เกมแหลกอะ มันแหลกทุกมันแหลกตอนนี้แหละมันไม่ลื่นอะถ้ามันไม่ลื่นแปลว่ามันแหลก มันแหลกอะ ตอนนี้ก็ยังแหลกอยู่บางทีมันก็ลื่นบางทีมันก็แหลก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นอุ้ยเกือบ เมื่อกี้ถึงกับหลับตาเลยอ่ะ อือ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอู้ เหมือนกับว่ามันจะรถไฟพวกนั้นมันจะดักเราไว้เลยอ่ะไม่ให้เราไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของเกมมาริโอแต่ตอนนี้ขอเล่นก่อน ตื้อ เหนื่อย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 ใจเย็น ใกล้จะหนึ่งแสนแล้วใกล้จะหนึ่งแสนแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะ ดีนะที่มันวิ่งเร็วขึ้นนะ จึ๊บ จึ๊บ ตึ๊บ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 กระโดด อู้ อืม อึบ อึบ จึบ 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 โอเค ไปต่อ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 จึ๊บ ขอบคุณครับ โอเคโอเคโอเค หลบ จึบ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  จึบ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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยมือพี่เร็วเกินไปเมื่อกี้ โอ้ ดีนะตายยังไวอ่ะ ตายยังไวแล้วโอ้ย มันยากเย็นน่ะ เดี๋ยวก่อนไม่เย็นหรอกไม่เย็นหรอกตอนนี้ยังไม่ทันถึงเย็นเดี๋ยวนะเย็นแล้วสิ รู้ไหม จืบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยเกือบ เกือบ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  จืบ จืบ จึบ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  เนี่ยแหละผลของการกินปลา <laughs> กินปลาก็ฉลาดได้ไง พี่ฉลาดได้อยู่จึบจึบ จึบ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  จึบ จึบ ได้เงินหนึ่งพันห้าร้อย จึบ จึบจึบจึบ โอ้ยเก็บดาวเก็บดาวเก็บดาวหูดาวคือตัวช่วยที่ดีที่พี่ชอบเลยอ่ะพี่ชอบดาวอ่ะ ดาวมันช่วยเพิ่มความเร็ว อุ้ยอุ้ย จึบ จึบ อือหือ ไกลที่สุดที่ไหนเล่า อืม เดี๋ยวทำคลิปต่อกันเลยดีกว่ามา ทำคลิปต่อกันกับเล่าเรื่องมาริโอเลยดีกว่าเอาไหม ได้ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องมาริโอนะครับ แต่พี่อันไม่มีแบบช่วยเจ้าหญิงได้เพราะพี่ค้างด่านนั้นอยู่เดี๋ยวให้ดูนะครับ